วัดหนองปิง ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปิง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับอนุญาตให้ตั้งวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีพระครูวิเชียรธรรมนาถเป็นเจ้าอาวาสวัดรูปแรก แต่เดิมสถานที่บริเวณวัดหนองปิงแห่งนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ซึ่งในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งสองพระองค์เคยใช้เป็นสถานที่พักรบและซ้อมรำดาบรำทวนทั้งยังเป็นเมืองหน้าด่านชื่อว่าเมืองเนินทอง สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดได้แก่ โบสถ์ศิลาแลงเป็นโบสถ์ศิลาแลงทั้งหลัง ก่อสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยหลวงพ่อศรีหนาถเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองปิง บริเวณด้านหน้าประดับด้วยรูปปั้นของนาคีนาคา เป็นผู้คอยปกปักรักษาโบสถ์และรูปปั้นช้างทรงเครื่อง